สำหรับดีไซน์ของหน้าตาบ้านในโครงการนะครับเขาจะใช้โทนสีส้มอิฐเป็นหลักนะแล้วก็จะมีแนวการออกแบบกรอบประตูหน้าต่าง random กันไปนะครับสร้างความหลากหลายโทนสีของกรอบหน้าต่างเนี่ยเขาจะใช้โทนสีเขียวหัวเป็ดแล้วก็สีเทาเรียกว่าใช้คู่สีที่จี๊ดมากทีเดียวนะไฮไลท์ของบ้านเนี่ยอยู่ที่ Master Bedroom เพราะว่าความสูงฝ้าเพดานเนี่ยมากถึง 3.4 เมตรนะครับในบ้านตัวอย่างเขาจำลองเป็นตั่งขึ้นมาให้ดูนะขึ้นมา 3 step แล้วเนี่ยความสูงยังแบบเหลือๆสบายๆนะครับแบบบ้านเนี้ยหน้ากว้าง 5.7 เมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเปิดพื้นที่ในส่วนนั่งเล่นพักผ่อนส่วนรับประทานอาหารเนี่ยได้ space กว้างขวางมากขึ้นนะครับมันก็จะเรียกว่ามีความโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากทีเดียวนะ สวัสดีเพื่อนๆใน Channel The Living by อยู่สบายทุกคนนะครับวันนี้ออมพามาดูโครงการทาวน์โฮมเท่ๆสไตล์นิวยอร์กนะอยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยครับโครงการนี้สามารถเข้าออกได้จาก 2 เส้นทางหลักนะไม่ว่าจะเป็นถนนบางนาตราดตรงซอยมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับแล้วก็เข้าออกทางลาดกระบังก็ได้นะเรียกว่าเดินทางสะดวกมากๆทีเดียวครับเราจะพามาดูกันที่ Siri Place บางนา-สุวรรณภูมิ เป็นทาวน์โฮมหนึ่งในซีรีส์ Dream Destination ของทาง Sansiri ด้วยนะครับรายละเอียดโครงการนี้จะน่าสนใจไงเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกัน ถ้าพูดถึงสถาปัตยกรรมสไตล์นิวยอร์กนะครับจริงๆลักษณะของรูปแบบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีความหลากหลายแล้วก็แตกต่างกันไปตามแต่ละยุคสมัยนะแต่ถ้าสำหรับเอาสไตล์ที่คนไทยมักจะคุ้นเคยแล้วก็ได้ยินกันบ่อยๆนะครับเวลาพูดถึงสไตล์นิวยอร์กเนี่ยคนก็จะมักนึกถึงพวก Industrial Loft นะครับเป็นพวกรอยต่อของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับสถาปัตยกรรมยุคนั้นเนี่ยก็จะใช้โครงเหล็กแล้วก็อิฐแดงเป็นหลักนะครับอย่างเช่นแถบโซโหพวกนี้จะแบบ character ชัดเจนมากนะครับทีนี้โครงการเขาก็ใช้ character ของวัสดุพวกนี้นะครับมาตกแต่งดีไซน์บรรยากาศในโครงการนะครับสร้าง character ของบรรยากาศโครงการที่น่าสนใจทีเดียวอย่างตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งอยู่บนพื้นที่ Open Space รอบๆนะครับมีสวนด้านหน้าเนี่ยมีทางเดินวิ่งออกกำลังกายนะครับมีมุมนั่งเล่นพักผ่อนแล้วก็จะมีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือตรงนี้นะครับแยกพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้ด้วยตรงด้านบนของคลับเฮาส์เนี่ยก็จะเป็นห้องฟิตเนสนะครับมองลงมาเห็นวิวสระว่ายน้ำแล้วก็เห็นสวนกว้างตรงนี้นะครับก็จะมีมุมสำหรับ Sansiri Backyard นะครับเป็นมุมสำหรับปลูกพืชผักสวนครัวในโครงการนะซุ้มประตูเนี่ยดีไซน์เป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับเขาจำลองแบบของสะพานบรุกลินนะซึ่งจะเชื่อมระหว่างนิวยอร์กซิตี้นะครับแมนฮัตตันแล้วก็บรุกลิน มาเป็นกิมมิคของทางเข้าโครงการนะครับเรียกว่าเด่นสะดุดตาทีเดียวครับทีนี้สำหรับเรื่องของ Security เนี่ยก็แน่นอนครับอย่างของ Sansiri เนี่ยเขาก็จะมีระบบ Lift 24 ในทุกๆ โครงการอยู่แล้วนะครับก็ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเป็นลูกบ้านก็จะเข้าออกด้วยระบบ RFID sensor นะครับส่วนถ้าเป็น Visitor มาติดต่อเนี่ยก็จะใช้ระบบ VMS ช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยสำหรับคนที่เข้ามาติดต่อในโครงการ Siri Place บางนา-สุวรรณภูมิเนี่ยอยู่บนที่ดินประมาณ 25 ไร่กว่านะครับพัฒนาเป็นทาวน์โฮม 2 แบบนะพื้นที่ใช้สอย 99 กับ 118 ตารางเมตรครับอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 16.25 ไปจนถึง 40 ตารางวา แพ็กเกจราคาของที่เนี่ยเขาทำมาสำหรับให้มันจับต้องง่ายนะครับเหมาะสำหรับที่วัยเริ่มทำงานนะครับเริ่มสร้างครอบครัวหรือว่าจะมีบ้านหลังแรกนะครับเพราะว่าช่วงราคาของทาวน์โฮมที่เนี่ยเริ่มที่ 2 ล้านต้นๆเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดให้ฟังกันต่อนะ สำหรับดีไซน์ของหน้าตาบ้านในโครงการนะครับเขาจะใช้โทนสีส้มอิฐเป็นหลักนะแล้วก็จะมีแนวการออกแบบกรอบประตูหน้าต่าง random กันไปนะครับสร้างความหลากหลายโทนสีของกรอบหน้าต่างเนี่ยเขาจะใช้โทนสีเขียวหัวเป็ดแล้วก็สีเทาเรียกว่าใช้คู่สีที่จี๊ดมากทีเดียวนะทาวน์โฮมแบบแรกที่จะพามาดูกันครับชื่อแบบว่าโซโหโซโหเนี่ยเป็นทาวน์โฮมสำหรับวัยเริ่มสร้างครอบครัวนะครับพื้นที่ใช้สอย 99 ตารางเมตร หน้ากว้าง 5.2 เมตรครับฟังก์ชันในตัวบ้านเนี่ยเป็นทาวน์โฮม 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำห้องนอนทุกห้องเนี่ยมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับมี 1 ห้องอเนกประสงค์แล้วก็ที่จอดรถ 1 คันครับแบบนี้เนี่ยอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 16.25 ตารางวาครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2.19 ล้านบาท ก็เรียกว่าเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กนะครับอาจจะเป็นคู่สามีภรรยาที่แต่งงานกันไม่มีลูกหรือว่ามีลูกคนเดียวเนี่ยก็ฟังก์ชันพอเพียงครับ เข้ามายังแบบบ้านโซโหนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ living area นะ ซึ่งต่อเชื่อมไปกับส่วนรับประทานอาหารด้านหลังครับ ฝ้าเพดานเนี่ยจะสูง 2.7 เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างดูโปร่งมากทีเดียวครับสำหรับพื้นที่ชั้นล่างเขาก็จะมีในส่วนที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะ ห้องนี้เนี่ยก็ดัดแปลงฟังก์ชันต่างๆ ได้ตามต้องการเลย ใครชอบทำอาหารเนี่ยแล้วไม่อยากไปต่อเติมครัวไทยก็ทำห้องนี้เป็นห้องครัวก็ได้ หรือว่าถ้าครอบครัวไหนที่อยากทำเป็นห้องทำงานนะครับ ห้องทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็อันนี้ดัดแปลงได้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยนะฮะในส่วนพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยบ้านจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นประตูออกไปลานซักล้างด้านหลังนะครับในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จำลองให้ดูเฉยๆนะในส่วนที่เป็นห้องน้ำตรงนี้นะครับเขาจะอยู่ใต้บันไดจะสังเกตว่าเขามีการลด step ลงไป 2 ขั้นครับเพื่อทำให้ headroom เนี่ยมันสามารถใช้งานได้สะดวกครับแล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะสามารถเปิดระบายอากาศออกไปยังโรงจอดรถได้ครับจะช่วยนำแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำได้ส่วนหนึ่งนะ ทีนี้ก่อนจะขึ้นไปตรงบันไดผมอยากให้ดูดีไซน์ตรงนี้ครับเขาจะมีกระจกเข้ามุมเนี่ยประกบ 2 ด้านเลยในส่วนที่เป็นห้องอเนกประสงค์แล้วก็เป็นมุมที่ออกไปยังโรงจอดรถตรงนี้เนี่ยทำให้ space ช่องทางขึ้นบันไดตรงนี้ดูค่อนข้างจะโปร่งนะครับแล้วก็เรียกว่ามีมุมมองทางสายตาที่มองทะลุเชื่อมต่อ space ส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนห้องอเนกประสงค์ส่วน living area ส่วนรับประทานอาหารแล้วก็โรงจอดรถนะครับมันก็ช่วยเพิ่มความโล่งให้กับพื้นที่ของตัวบ้านด้วยนะ ขึ้นมาที่ชั้นบนนะครับไฮไลท์ของบ้านเนี่ยอยู่ที่ Master Bedroom ตรงนี้เลยนะเพราะว่าความสูงฝ้าเพดานเนี่ยมากถึง 3.4 เมตรนะครับในบ้านตัวอย่างเขาจำลองเป็นตั่งขึ้นมาให้ดูนะขึ้นมา 3 step แล้วเนี่ยความสูงยังแบบเหลือๆสบายๆนะครับและด้วยความสูงฝ้าเพดานที่โปร่งมากๆเนี่ยก็ทำให้ห้องเนี่ยดูโล่งครับและเขาให้กระจกเนี่ยเยอะมากทีเดียวนะสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มๆครับห้องก็จะสว่างและก็น่าอยู่นะครับสำหรับพื้นที่ส่วนตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะก็จัดว่าค่อนข้างยืดหยุ่นมากทีเดียวครับคุณอาจจะวางตู้เสื้อผ้าเนี่ยฝั่งหนึ่งชิดผนังด้านนี้แล้วอีกฝั่งเหลือเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้นะเพราะว่ามันเหลือพื้นที่ตรงนี้ระยะค่อนข้างเยอะทีเดียวครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าใครที่มีลูกเล็กนะครับแล้วลูกเนี่ยเด็กๆยังไม่ได้แยกห้องนอนเป็นของตัวเองเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะก่อขึ้นมาแล้วก็ทำแนวผนังกั้นนะครับวางเป็นคอกเด็กตรงนี้ก็ทำได้นะครับซึ่งการที่มีฝ้าเพดานสูงเนี่ยเขาก็จะสามารถบิวตู้เสื้อผ้าได้ใหญ่มากๆนะครับรวมถึงทำตู้เก็บของต่างๆได้เยอะครับของที่ใช้บ่อยๆเนี่ยก็อยู่ด้านล่างนะของที่นานๆใช้ทีอย่างกระเป๋าเดินทางหรือว่าเป็นแบบชุดผ้าปูที่นอนอื่นๆเนี่ยก็เก็บไว้ด้านบนได้เลยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องน้ำครับห้องน้ำเนี่ยเขาก็แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับขนาดค่อนข้างจะใหญ่มากทีเดียวนะมีจุดจำเครื่องทำน้ำอุ่นเตรียมไว้ให้ฝักบัวใสอ่อนนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ต่างๆในห้องน้ำเนี่ยจะเป็นของบาร์ไลน์นะครับโทนสีกระเบื้องก็จะเป็นเรียบๆนะครับใช้โทนสีขาวเทาเป็นหลักครับผม เข้ามายังห้องนอนด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเป็นห้องนอนเด็กที่ขนาดค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะอันนี้เขาวางให้ดูว่าเตียงไซส์ใหญ่ๆก็สบายๆนะครับถ้าสมมติว่ามีลูกคนเดียวเนี่ยวางเตียง 3.5 ฟุต พื้นที่ตรงนี้ก็สามารถบิวตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลยนะครับสามารถเก็บของได้เยอะครับสำหรับห้องนอนเด็กเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำเนี่ยจะอยู่ติดด้านหลังบ้านเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับเปิดระบายอากาศออกไปได้ด้วย การที่มีห้องน้ำในตัวไม่ว่าจะเป็นห้องนอน Master Bedroom หรือว่าห้องนอนเด็กเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับเรียกว่าตอนเช้าๆชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องมาต่อคิวใช้ห้องน้ำกันนะครับลูกๆก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองด้วยนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของแบบบ้านโซโหนะครับเดี๋ยวโครงการมีแบบบ้านอีกแบบนึงหลังใหญ่กว่านี้นะครับชื่อแบบบ้านว่าบรุกลินเดี๋ยวตามมาครับ สำหรับครอบครัวไหนที่ต้องการฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นอยากได้2ที่จอดรถหรือว่ามีลูก2คนนะครับแบบบ้านขนาดใหญ่ขึ้นที่ตอบโจทย์เนี่ยจะเป็นแบบบ้านชื่อบรุกลินครับบรุกลินเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง 5.7 เมตรนะครับฟังก์ชันมี3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องอเนกประสงค์แล้วก็ที่จอดรถ2คันนะครับอยู่บนที่ดินขนาดเริ่มต้น 18.5 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่118 ตารางเมตรในราคาเริ่มต้น 2.59 ล้านบาทครับ เข้ามาในแบบบ้านบรุกลินนะครับแบบบ้านนี้หน้ากว้าง 5.7 เมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเปิดพื้นที่ในส่วนนั่งเล่นพักผ่อนส่วนรับประทานอาหารเนี่ยได้ space กว้างขวางมากขึ้นนะครับความสูงฝ้าเพดานเนี่ย 2.7 เมตรเช่นกันนะครับมันก็จะเรียกว่ามีความโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากทีเดียวนะ ในส่วนชั้นล่างที่เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายมือของผมตรงนี้นะเขาจะมีช่องหน้าต่างซึ่งสามารถมองทะลุกันเข้าไปได้นะครับแต่ว่าลักษณะของการจัดแปลนเนี่ยจะแตกต่างกับแบบโซโหครับแบบนี้จะเน้นเป็นห้องที่ค่อนข้างจะทึบนิดนึงนะครับมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับลดสเต็ปลงไปเช่นกันแล้วก็มีหน้าต่างที่สามารถรับแสงเข้ามาจากโรงรถได้นะในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะครับห้องนี้เขาจำลองให้ดูว่าจะทำเป็นห้องดูหนังหรือว่ามีมุมทำงานส่วนตัวตรงนี้ก็ได้นะ สำหรับพื้นที่โถงบันไดของแบบบ้านทั้ง2แบบเนี่ยเขาจะมีสกายไลท์บนเพดานให้ด้วยนะครับสามารถนำแสงธรรมชาติจากหลังคาลงมาเวลาช่วงกลางวันเนี่ยโถงบันไดก็จะดูสว่างนะแม้ว่าจะเป็นแบบบ้านหลังกลางก็ตามครับเข้ามายังพื้นที่ในส่วนของ Master Bedroom นะครับความสูงฝ้าเพดานมากถึง 3.6 เมตรทีเดียวนะครับทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งๆโล่งๆเลยนะพอรวมกับเขาให้กระจกเนี่ยเยอะมากๆนะครับสามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าได้เยอะห้องก็จะดูโปร่งโล่งสบายนะและด้วยความสูงฝ้าที่เยอะนะครับตรงนี้เนี่ยเขาสามารถใช้ประโยชน์ในการทำพื้นที่เก็บของนะครับตู้เสื้อผ้าต่างๆได้เยอะมากทีเดียวครับห้องนอน Master Bedroom เนี่ยก็จะมีในส่วนที่เป็นห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ ด้านหลังก็จะมีห้องนอนเด็ก2ห้องนะครับครอบครัวไหนมีลูก2คนเนี่ยก็แชร์กันอยู่คนละห้องแล้วก็ใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงกลางตรงนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่มีลูกคนเดียวเนี่ยห้องนอนเล็กสุดก็อาจจะดัดแปลงเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะครับอาจจะเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องพระห้องออกกำลังกายในบ้านเนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทำเป็นห้องนอนจริงๆเนี่ยเขาวางให้ดูว่าเตียง 3.5 ฟุตก็พอวางเสร็จแล้วยังเหลือพื้นที่ด้านข้างนะครับมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็วางโต๊ะแป้งได้ด้วยครับห้องสุดท้ายของบ้านที่พามาชมกันนะครับก็เป็นห้องนอนเด็กซึ่งขนาดค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะฮะเราจะสังเกตว่าวางเตียงแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ด้านข้างพอสมควรมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราแบบบ้านให้ฟังกันไปทั้ง2แบบแล้วนะครับเดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดที่น่าสนใจอื่นๆของโครงการในเรื่องของทำเล Siri Place บางนา-สุวรรณภูมิกันครับ ที่ตั้งของโครงการ Siri Place บางนา-สุวรรณภูมิเนี่ยเหมาะสำหรับการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเป็นหลักนะครับโซนตรงนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งทิศตะวันออกของสนามบินสุวรรณภูมิครับถนนสายหลักก็คือถนนศรีวารีซึ่งสามารถเข้าออกได้2เส้นทางนะทั้งทางฝั่งบางนาตราดครับระยะทางจะประมาณ9กิโลเมตรส่วนทางฝั่งลาดกระบังเนี่ยระยะทางประมาณ6กิโลเมตรครับซอยที่โครงการตั้งอยู่เนี่ยก็คือซอยจระเข้น้อย10เป็นซอยเดียวกับโรงเรียนราชวินิตสุวรรณภูมินะครับโซนนี้นะครับเป็นโซนที่อยู่อาศัยที่ต่อเนื่องออกมาจากโซนพัฒนาการอ่อนนุชครับยังเป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างโครงการจัดสรรได้ในราคาจับต้องง่ายนะครับอย่างโครงการนี้เริ่มต้นที่ 2.19 ล้านบาทนะครับถ้าสมมุติว่าคู่สามีภรรยากู้ร่วมนะครับมีฐานเงินเดือนสักคนละประมาณ 20,000 บาทนะครับรวมกัน2คนประมาณ 40,000 เนี่ยก็เริ่มจะกู้ผ่านแล้วนะครับถ้าไม่มีภาระอื่นๆนะต้องบอกว่าโซนนี้นะครับเป็นโซนที่ยังมีความต้องการของที่อยู่อาศัยอีกมากนะครับเพราะว่าโซนนี้มันมีภาคอุตสาหกรรมต่างๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานขนาดเล็กกลางใหญ่ หรือว่าจะเป็นภาคการผลิตนะครับการค้าปลีก หรือว่าการขนส่งโลจิสติกนะครับอยู่ในโซนบางนาต่อเชื่อมระหว่างกรุงเทพกับฉะเชิงเทราตรงนี้หมดเลยนะฮะโดยเฉพาะทางฝั่งบางนาตราดเนี่ยใกล้ๆกับปากซอยวัดศรีวารีน้อยเลยไปนิดนึงเนี่ยก็จะมีโรงงานขนาดใหญ่ของอุตสาหกรรมชั้นนำในเมืองไทยเยอะมากนะครับถ้าไปทางฉะเชิงเทราก็จะมีนิคมเวลโกรนครับเช่นเดียวกับทางฝั่งลาดกระบังนะครับภาคงานอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับโซนนี้ต้องบอกว่าในรัศมีรอบๆโครงการเนี่ยมีมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งนะครับตรงปากซอยทางฝั่งบางนาเนี่ยก็เป็นมหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับถ้าเลยไปกม26ก็เป็น ABAC บางนา เช่นเดียวกับทางฝั่งลาดกระบังนะครับก็มีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับเป็นมรัฐชื่อดังนะ ก็น่าจะได้รายละเอียดของสิริ เพลส บางนา-สุวรรณภูมิกันไปครบถ้วนนะครับ ใครอยากได้บ้านทาวน์โฮมเท่ๆนะครับสไตล์นิวยอร์กสามารถเข้ามาชมโครงการกันได้ทุกวันครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ The Living by อยู่สบาย พาไปชมโครงการบ้านคอนโด หรือว่าทาวน์โฮมที่ไหนพิมพ์คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากหาข้อมูลอสังหาเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่อยู่สบาย .com นะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปกด subscribe channel กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ